นรินทร์จำได้ดีว่าวันแรกที่เขาได้คุยกับณดาไม่ใช่วันที่สารภาพรักไม่ใช่วันที่จับมือกันครั้งแรกแต่เป็นวันที่ฝนตกหนักในช่วงหลังเลิกเรียนมัธยมปลาย เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งยืนหลบฝนอยู่ใต้ชายคาอาคารเรียนผมเปียกเสื้อเปียกรองเท้าผ้าใบชุ่มน้ำแต่ยังยิ้มให้เขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายไม่กลับบ้านหรอเธอถามรอฝนซาเขาตอบสั้นๆและจากบทสนทนาธรรมดานั้นความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า10 ปีก็เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันนั้นนรินทร์กับณดาก็แทบไม่แยกจากกันเดินไปโรงเรียนพร้อมกันนั่งอ่านหนังสือสอบใต้ต้นไม้ต้นเดิมแบ่งข้าวกล่องกันกินในวันที่เงินค่าขนมหมดความรักของพวกเขาไม่ได้หวือหวาไม่มีดอกไม้ช่อใหญ่ไม่มีคำสัญญาเว่อร์วังมีเพียงคำว่าเดี๋ยวเราผ่านไปด้วยกันและนรินทร์เชื่อในคำนั้นเชื่อจนไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะไม่พอ กลุ่มเพื่อนของพวกเขามี5 คนนรินทร์ณดาและเพื่อนผู้ชายอีก3 คนโต้งนนท์และปกรณ์ปกรณ์เป็นคนเงียบสุขุมเรียนเก่งเป็นคนที่ครูมักฝากให้ช่วยติวเพื่อนและเป็นคนที่ทุกคนในกลุ่มไว้ใจรวมถึงนรินทร์เขาเล่าให้ปกรณ์ฟังทุกอย่างความฝันอยากมีบ้านเล็กๆอยากแต่งงานกับณดาอยากให้เธอสบายกว่าที่เป็นอยู่มึงโชคดีนะที่มีณดาปกรณ์เคยพูดนรินทร์หัวเราะกูก็คิดงั้นไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดนั้นซ่อนอะไรบางอย่างไว้ หลังเรียนจบมหาวิทยาลัยชีวิตจริงก็เริ่มทำงานกับความฝันอย่างไม่ปราณีนรินทร์ได้งานบริษัทเอกชนเงินเดือนไม่มากแต่มั่นคงเขาทำงานหนักเก็บเงินหวังว่าสักวันจะขยับฐานะได้ดีขึ้นณดาได้งานในสายการตลาดเธอเก่งพูดคล่องมีคนรู้จักเยอะเริ่มใส่เสื้อผ้าดีขึ้นเริ่มพูดถึงโลกที่กว้างกว่าเดิม นรินทร์เห็นทุกการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เคยคิดว่าเป็นปัญหาเพราะเขาเชื่อว่าเรามาด้วยกันจนวันหนึ่งทุกอย่างก็พังลงอย่างเงียบๆบริษัทประกาศปรับโครงสร้างรายชื่อพนักงานที่ต้องออกมีชื่อของเขานรินทร์นั่งนิ่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อ่านชื่อของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนสมองยังไม่ยอมรับความจริง เย็นวันนั้นเขากลับถึงห้องเช่าณดานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงแสงของหน้าจอสะท้อนใบหน้าที่เขาคุ้นเคยที่สุดในชีวิต ดาเสียงเขาแผ่วเธอเงยหน้าขึ้นมีอะไร เราตกงานแล้วนะณดาเงียบไปชั่วครู่ไม่ร้องไห้ไม่กอดไม่พูดว่าไม่เป็นไรเธอเพียงถามแล้วจะหางานใหม่ได้เมื่อไหร่คำถามนั้นไม่ได้ผิดแต่มันเย็นชาเกินไปสำหรับคนที่รักกันมานานกว่า10 ปี นรินทร์ยิ้มฝืนเร็วๆนี้แหละทั้งที่ในใจเขาไม่มั่นใจอะไรเลยจากวันนั้นบรรยากาศระหว่างพวกเขาก็เปลี่ยนไปณดากลับดึกขึ้นบอกว่าประชุมบอกว่ากินข้าวกับเพื่อนร่วมงานชื่อของปกรณ์เริ่มถูกพูดถึงบ่อยขึ้นเหมือนเป็นเรื่องปกติ ปกรณ์ช่วยงานเราเยอะนะ เขาเข้าใจเรา ณดาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ นรินทร์ไม่เคยห้าม ไม่เคยระแวง เพราะปกรณ์คือเพื่อน คือคนที่เขาไว้ใจ จนคืนหนึ่ง โทรศัพท์ของณดาที่วางอยู่บนโต๊ะสั่นขึ้น นรินทร์เหลือบไปมอง และหัวใจเขาก็เหมือนหยุดเต้น บนหน้าจอขึ้นชื่อปกรณ์ เขายืนมองอยู่นาน นานพอจะรู้ว่าบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไป และบางทีการตกงานอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา นรินทร์ไม่เคยคิดมาก่อนว่าการไม่มีงานทำจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนได้ขนาดนี้ เช้าวันแรกหลังออกจากงาน เขาตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติตอน6:30ร่างกายยังจดจำเวลาที่ต้องลุกไปอาบน้ำ ใส่เสื้อเชิ้ต รีดกางเกง แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เพดานห้องเช่าก็ยังคงอยู่ตรงนั้น นิ่ง เงียบ และว่างเปล่า ณดาไม่อยู่ เธอออกจากห้องตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เหมือนทุกวันที่ผ่านมา ต่างกันแค่วันนี้เขาไม่ได้ลุกไปส่ง นรินทร์นั่งอยู่บนขอบเตียง กำโทรศัพท์แน่น รายชื่อบริษัทที่เขาจดไว้เมื่อวานยังอยู่ในโน้ต เขาส่งเรซูเม่ไปแล้ว3ที่ ยังไม่มีการตอบกลับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้งาน เขาพูดกับตัวเอง แต่เสียงนั้นฟังดูไม่มั่นใจเลย ช่วงสายเขาออกจากห้องไปซื้อข้าว ร้านข้าวแกงปากซอยยังคงคึกคัก คนในชุดทำงานเร่งรีบ เสียงหัวเราะ เสียงคุยเรื่องงานดังระงม นรินทร์ยืนต่อแถวในเสื้อยืดสีซีดกับกางเกงยีนตัวเดิม เขารู้สึกแปลกแยก เหมือนเป็นคนหลงเข้ามาในโลกที่ไม่ใช่ของตัวเอง เอาอะไรดีจ๊ะ ป้าคนขายถาม ผัดกะเพราหมูไข่ดาวครับ เขาตอบเบาๆ ตอนจ่ายเงินเขาหยุดคิดอยู่เสี้ยววินาทีก่อนจะบอก ไม่เอาไข่ดาวแล้วครับ เงินแค่20 บาท แต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังยอมแพ้อะไรบางอย่างในใจ กลางวันณดาโทรมาคิน วันนี้เรากลับดึกนะ เสียงเธอราบเรียบเหมือนรายงานสถานะ มีอะไรหรอ เขาถาม ประชุมต่อ แล้วปกรณ์ชวนไปกินข้าวต่อ เสียงที่ได้ยินทำให้เขานิ่งไป แต่ก็ยังตอบกลับไปเหมือนไม่มีอะไร ตามสบาย เย็นนี้ไม่ต้องรอเรานะ ณดาพูดต่อก่อนจะวางสายไป นรินทร์วางโทรศัพท์ลง ห้องเงียบอีกครั้ง เขามองไปรอบๆ มองเตียง มองโต๊ะ มองเสื้อผ้าของณดาที่แขวนเรียงอยู่ เขาเคยคิดว่าที่นี่คือบ้าน แต่วันนี้มันกลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแค่ที่พักชั่วคราว ที่เขาอาจถูกขอให้ออกไปเมื่อไรก็ได้ เย็นวันนั้นเขานั่งไล่สมัครงานต่อ เปิดคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่พัดลมดังจนรำคาญ กรอกข้อมูลเดิมซ้ำๆ ประสบการณ์เดิม เงินเดือนที่ยอมรับได้ ทุกครั้งที่ต้องพิมพ์ตัวเลข เขารู้สึกเหมือนกำลังลดค่าตัวเองลงทีละนิด 3 ทุ่มณดายังไม่กลับ 4 ทุ่มเขาเริ่มง่วงแต่ก็ยังฝืนรอ 5 ทุ่มประตูห้องเปิดออกณดาเดินเข้ามาเสื้อผ้าดูดีกลิ่นน้ำหอมจางๆสีหน้าไม่ได้เหนื่อยแต่ไม่ได้มองเขาเลยกินข้าวหรือยังนรินทร์ถามกินแล้วเธอตอบสั้นๆเขาอยากถามอยากรู้อยากพูดอะไรสักอย่างแต่คำถามทั้งหมดกลับติดอยู่ในลำคอ วันต่อๆมาชีวิตของนรินทร์วนอยู่กับคำว่ารอรออีเมลรอโทรศัพท์รอวันที่จะได้กลับไปเป็นผู้ชายที่มีงานทำอีกครั้งแต่โลกไม่ได้หยุดรอเขาณดายังคงใช้ชีวิตเร็วขึ้นสวยขึ้นห่างออกไปทุกวัน เธอเริ่มบ่นเรื่องค่าใช้จ่ายเริ่มถามว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้างทั้งที่รู้ว่าเขายังไม่มีรายได้ เราไม่ได้อยากกดดันนะคิน เธอพูดวันหนึ่ง แต่เราแบกทุกอย่างอยู่คนเดียวคำว่าแบกทำให้นรินทร์รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระ เขาเริ่มออกจากห้องบ่อยขึ้นไปนั่งร้านกาแฟราคาถูกไปนั่งสวนสาธารณะแค่ไม่อยากเห็นสายตาเหนื่อยหน่ายของคนที่เคยรักเขามากที่สุด คืนหนึ่งเขากลับมาถึงห้องเร็วกว่าเดิมไฟในห้องเปิดอยู่ณดานั่งอยู่บนโซฟาโทรศัพท์อยู่ในมือยิ้มยิ้มแบบที่เขาไม่ค่อยได้เห็นในช่วงหลัง คุยกับใครเหรอเขาถามณดาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะตอบปกรณ์นรินทร์พยักหน้าเหมือนเข้าใจแต่ในใจมีอะไรบางอย่างเริ่มสั่นคลอน เขาเดินเข้าห้องน้ำเปิดน้ำแรงๆยืนมองเงาสะท้อนในกระจกชายคนหนึ่งที่เคยมั่นใจเคยมีอนาคตกำลังยืนอยู่ตรงนั้นด้วยสายตาที่ไม่แน่ใจในคุณค่าของตัวเอง แค่ตกงานไม่ได้ไร้ค่าเขาพูดกับเงาในกระจกแต่เสียงนั้นฟังดูเหมือนคำปลอบใจที่ไม่มีใครเชื่อ คืนเดียวกันนั้นโทรศัพท์ของณดาสั่นขึ้นอีกครั้งนรินทร์เหลือบไปมองชื่อเดิมหัวใจสีแดงดวงเดิมเขาไม่ได้ถามไม่ได้โวยวายไม่ได้แสดงความไม่พอใจเขาเพียงหันหลังให้นอนตะแคงหลับตาเพราะลึกๆแล้วเขาเริ่มรู้ว่าเมื่อผู้ชายคนหนึ่งไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีศักดิ์ศรีในสายตาคนรักเขาอาจกำลังไม่มีที่ยืนในความสัมพันธ์นี้ด้วย เย็นวันศุกร์ณดาบอกให้นรินทร์แต่งตัวดีหน่อยเราได้นัดกินข้าวกับเพื่อนๆกลุ่มเดิมเธอพูดเหมือนเป็นเรื่องปกตินานๆทีจะได้ไม่ต้องเก็บตัวอยู่แต่ในห้องนรินทร์ชะงักคำว่าเก็บตัวฟังดูเหมือนข้อกล่าวหาไม่ใช่คำชวนแต่เขาก็พยักหน้าเพราะลึกๆยังคงเชื่อว่าอย่างน้อยกลุ่มเพื่อนที่โตมาด้วยกันยังคงเป็นที่ที่เขาไม่ถูกตัดสิน ร้านอาหารกึ่งบาร์ในเมืองแสงไฟสลัวเพลงดังโต๊ะยาวถูกจองไว้เรียบร้อยโต้งนนท์และปกรณ์นั่งรออยู่ก่อนแล้วปกรณ์แต่งตัวดีเสื้อเชิ้ตพอดีตัวนาฬิกาเรือนแพงวาววับที่ข้อมือรอยยิ้มมั่นใจแบบคนที่ไปได้สวยณดาเดินไปนั่งข้างปกรณ์โดยอัตโนมัตินรินทร์ได้นั่งริมโต๊ะเหมือนเป็นคนนอกโดยไม่ตั้งใจ เฮ้ย คิน เป็นยังไงบ้างวะ โต้งถาม ก็เรื่อยๆ นรินทร์ตอบ คำว่าเรื่อยๆ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่สำหรับเขามันหมายถึงยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย บทสนทนาบนโต๊ะเต็มไปด้วยเรื่องงาน โปรเจกต์ โบนัส แผนอนาคต นรินทร์นั่งฟังยิ้มบาง พยักหน้าบ้าง เหมือนคนที่กำลังฟังภาษาอื่น ช่วงนี้บริษัทกูโตมาก ปกรณ์พูดเสียงสบาย ผู้บริหารดันเร็ว งานท้าทายดี ณดาหันไปมองเขา สายตาเป็นประกายแบบที่นรินทร์ไม่เห็นมานาน นี่แหละคนขยันจริงๆ เธอพูดไม่ได้มองนรินทร์เลย คำว่าจริงๆ เหมือนตอกย้ำว่ามีใครบางคนไม่เข้าข่ายนั้น อาหารมาเสิร์ฟ นรินทร์แทบไม่ได้แตะ แล้วคินล่ะ นนท์ถามต่อ หางานได้หรือยัง โต๊ะทั้งโต๊ะเงียบลง สายตาหลายคู่หันมามอง กำลังสมัครอยู่ นรินทร์ตอบ พยายามให้เสียงนิ่งที่สุด ณดาหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เสียงหัวเราะขำ แต่เป็นเสียงหัวเราะเหนื่อยหน่าย สมัครมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่มีอะไรเลย เธอพูดเหมือนกำลังรายงานความล้มเหลวของใครสักคน นรินทร์รู้สึกร้อนวูบขึ้นหน้า แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร ปกรณ์ก็เสริมขึ้นมา ตลาดตอนนี้มันโหดนะ แต่ถ้าคนโปรไฟล์ดีจริง ยังไงก็มีที่ไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่คำว่าโปรไฟล์ดีจริง เหมือนมีดที่คมกริบ ณดาพยักหน้าเห็นด้วยทันที ใช่ มันอยู่ที่ความสามารถด้วย นรินทร์กำแก้วน้ำแน่น นิ้วมือสั่นเล็กน้อย เขาไม่เคยคิดว่าคนที่เคยนั่งอ่านหนังสือสอบด้วยกัน จะมานั่งวัดความสามารถกันบนโต๊ะอาหารแบบนี้ คินไม่ใช่คนไม่เก่งนะ โต้งพยายามแก้ แต่เสียงเขาเบา เหมือนรู้คำพูดนั้นไม่มีน้ำหนักพอ ณดาหันมามองนรินทร์ตรงๆครั้งแรกในรอบเย็น สายตาเธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด แต่มันคือสายตาของคนที่ผิดหวัง เราคบกันมาตั้งแต่มัธยม ณดาพูด เราโตมาอีกระดับแล้วนะคิน คำว่าอีกระดับเหมือนบอกว่าเขายังย่ำอยู่ที่เดิม ปกรณ์ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ณดามากเกินกว่าคำว่าเพื่อน ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้ เขาพูดน้ำเสียงอ่อนโยน ณดายิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ต้องฝืน ขอบคุณนะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ประโยคนั้นเหมือนมีคนเอามือมาผลักนรินทร์ออกจากวงต่อหน้าเพื่อน ต่อหน้าคนที่เขาเคยไว้ใจที่สุด เขาไม่พูดอะไรอีก ไม่โต้ ไม่แก้ตัว เพราะทันใดนั้นเขาก็เข้าใจชัดเจนว่าบนโต๊ะนี้เขาไม่ใช่แฟน ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นภาระที่ถูกเอามาพูดถึง คืนนั้นนรินทร์ขอตัวกลับก่อน ณดาไม่ได้รั้ง ไม่ได้ลุกตาม กลับดีๆล่ะ เธอพูด เหมือนพูดกับคนรู้จัก เขาเดินออกจากร้าน อากาศข้างนอกเย็น แต่ในอกร้อนระอุ เขาหยุดยืนอยู่ริมถนน มองเงาตัวเองสะท้อนกระจกร้าน ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมีความฝัน เคยมีความรัก กำลังยืนอยู่ตรงนั้น ในฐานะคนที่ถูกเปรียบเทียบ ถูกมองข้าม และถูกลดคุณค่าต่อหน้าคนอื่น กูไม่ได้แพ้ เขาพูดเบาๆกับตัวเอง แค่ล้ม แต่ในใจลึกๆ เขาเริ่มรู้แล้วว่า ความรักที่ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรี อาจไม่ใช่ความรักที่ควรยื้อไว้ หลังคืนนั้นนรินทร์แทบไม่พูดกับณดาอีกเลย ไม่ใช่เพราะโกรธ ไม่ใช่เพราะอยากเอาชนะ แต่เพราะเขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไรกับคนที่มองเขาเหมือนเป็นส่วนเกินดี ห้องเช่าห้องเดิม เตียงเดิม โต๊ะเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นความรู้สึกของคนสองคนที่อยู่ร่วมกัน เช้าวันอังคาร นรินทร์ออกจากห้องแต่เช้า ทั้งที่ไม่มีที่ไป เขาไม่อยากอยู่ในห้อง ไม่อยากเห็นสายตาเฉยชาของณดา ไม่อยากได้ยินเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ของเขา เขานั่งอยู่ในร้านกาแฟราคาถูก สั่งอเมริกาโน่แก้วเดียว นั่งอยู่นานหลายชั่วโมง จนกระทั่งโทรศัพท์สั่น ข้อความจากณดา เย็นนี้เรามีประชุมกับลูกค้านอกสถานที่ กลับดึกนะ นรินทร์อ่านซ้ำสองรอบ ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่เพราะคำว่านอกสถานที่มันกว้างเกินไป เขาพิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆ อืม แค่นั้น เย็นวันนั้น เขากลับถึงห้องเร็วกว่าที่คิด ไฟในห้องปิด เงียบผิดปกติ ณดายังไม่กลับ นรินทร์วางกระเป๋านั่งลงบนโซฟา ใจหนึ่งโล่ง ใจหนึ่งกลับว่างเปล่า โทรศัพท์ของณดาที่เสียบชาร์จไว้บนโต๊ะสั่นขึ้น ครั้งแรกเขาไม่สนใจ ครั้งที่สองเขาเหลือบไปมองโดยไม่ตั้งใจ ชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอ ปกรณ์ ไม่มีหัวใจ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมี เขานั่งนิ่ง ไม่หยิบ ไม่รับ ไม่แตะ โทรศัพท์หยุดสั่น เงียบไปไม่กี่วินาที แล้วก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความ นรินทร์ไม่ได้ตั้งใจอ่าน แต่ข้อความมันสั้น สั้นพอจะเห็นทันที ถึงหรือยัง เรารออยู่ คำว่าเรารออยู่ ไม่ควรทำให้หัวใจใครสั่นได้ขนาดนี้ ถ้ามันไม่ได้มาจากคนที่ควรจะรอเขา นรินทร์ลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดออก และเขายังไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมรับมันหรือยัง เขาคว้าเสื้อคลุมเดินออกจากห้อง ไม่รู้จะไปไหน แต่รู้ว่าถ้าเขานั่งอยู่เฉยๆ คืนนี้เขาคงขาดใจตายก่อน ร้านอาหารกึ่งบาร์ร้านเดิม ไฟสลัว เสียงเพลงดังผู้คนแน่น นรินทร์ยืนอยู่หน้าร้าน มองเข้าไปข้างใน ไม่ต้องหา ไม่ต้องเดิน เขาเห็นพวกเขาทันที ณดานั่งอยู่ตรงมุมร้าน เสื้อผ้าดูดี รอยยิ้มที่เขาไม่ได้เห็นมานาน กำลังหันไปทางปกรณ์ ปกรณ์นั่งใกล้ ใกล้เกินกว่าคำว่าเพื่อน มือของเขาวางอยู่บนหลังเก้าอี้ของณดา ไม่แตะ แต่ก็ไม่ถอย ทั้งคู่หัวเราะ หัวเราะแบบสบายใจ แบบไม่ต้องระวัง นรินทร์ยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนคนที่กำลังดูหนังเงียบแต่เจ็บจริง เขาเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวเหมือนเหยียบเศษบนแก้วที่มันกำลังจะบาดขา ณดาเงยหน้าขึ้นก่อน สีหน้าเธอเปลี่ยนทันที คิน เสียงเธอแผ่ว ปกรณ์ชะงัก ลุกขึ้นยืนทันที นรินทร์คือ ไม่ต้องอธิบาย นรินทร์พูด เสียงนิ่ง นิ่งจนน่ากลัว เขามองณดา ผู้หญิงที่คบกันมามากกว่า10 ปี ผู้หญิงที่เคยบอกว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน นี่คือประชุมนอกสถานที่เหรอ เขาถาม ณดาไม่ตอบ ไม่ปฏิเสธ ไม่แม้แต่จะหลบสายตา ความเงียบของเธอดังยิ่งกว่าคำสารภาพใดๆ เรายังไม่ได้ทำอะไร ณดาพูดในที่สุด เสียงสั่นเล็กน้อย มันแค่คุยกัน นรินทร์หัวเราะเบาๆ ขมจนเจ็บคอ คุยกันแบบไหน เขาถาม แบบที่เราไม่รู้ แบบที่ต้องโกหก แบบที่เราไม่มีที่ยืนแล้วใช่ไหม ปกรณ์พยายามพูด มันไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้ นรินทร์หันไปมอง สายตาเย็นเฉียบ มึงไม่ต้องพูด เขาบอก กูเคยไว้ใจมึง คำว่าเคยทำให้ปกรณ์หน้าซีด นรินทร์หันกลับมาหาณดา ดา เราถามจริงๆ เสียงเขาเริ่มแผ่ว ถ้าเราไม่ตกงานมันจะเป็นแบบนี้ไหม ณดานิ่งนานมากก่อนจะตอบ เราไม่รู้ สามคำ แต่เหมือนมีดแทงซ้ำลงตรงที่เดิม นรินทร์พยักหน้าเหมือนเข้าใจทุกอย่างในวินาทีนั้น เขาไม่โวย ไม่ด่า ไม่ร้องไห้ เขาเพียงพูดว่า งั้นเราขอเวลาเก็บของ แล้วหันหลังเดินออกมา ไม่มีใครรั้ง ไม่มีใครวิ่งตาม ประตูร้านปิดลงเบาๆ แต่ในอกเขาพังครืน คืนนั้นนรินทร์นั่งอยู่บนรถเมล์เที่ยวสุดท้าย กระเป๋าใบเดียววางอยู่ข้างตัว เขามองไฟถนนที่ผ่านไปเรื่อยๆ เหมือนชีวิตที่กำลังถูกพาออกจากเมืองนี้ เขาไม่ได้แพ้ ไม่ได้ขอความสงสาร ไม่ได้ขอให้ใครกลับมา เขาแค่รู้แล้วว่าคนที่พร้อมจะทิ้งเราในวันที่เราไม่เหลืออะไร ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ต่อในชีวิต และบางทีการกลับบ้านอาจเป็นทางเดียวที่หัวใจของเขาจะยังรอด รถทัวร์จอดสนิทที่สถานีเล็กๆ ตอนเกือบตี 5 อากาศยามเช้าเย็นชื้น หมอกบางลอยต่ำเหนือถนนคอนกรีตที่แตกร้าว นรินทร์ก้าวลงจากรถ กระเป๋าผ้าใบเดียวสะพายอยู่บนบ่า ไม่มีใครมารับ ไม่มีเสียงทักทาย บ้านเกิดของเขายังคงเหมือนเดิม เงียบและไม่เคยรอใคร ถนนลูกรังทอดยาว สองข้างทางเป็นทุ่งนาที่กำลังพักดิน ต้นหญ้าแห้งกรอบ บ้านไม้หลังเก่าอยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่ นรินทร์ยืนมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้าวเข้าไป ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่ เสียงไอแผ่วๆดังออกมาเป็นระยะ พ่อ เขาเรียกเบาๆ ชายชรานั่งอยู่บนแคร่ไม้ ร่างผอมลงมากกว่าที่เขาจำได้ ผมขาว หลังค่อม มือสั่นเล็กน้อยขณะยกแก้วน้ำ พอเงยหน้าขึ้น สายตาขุ่นมัว ก่อนจะเบิกกว้าง นรินทร์ เสียงนั้นสั่น ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะตกใจ กลับมาทำไมลูก คำถามแรกไม่ใช่ เป็นอะไรหรือเปล่า แต่เป็นคำถามของคนที่รู้ดีว่าลูกชายคนนี้ไม่ควรกลับมาในเวลานี้ นรินทร์ยิ้ม ยิ้มที่ฝืนที่สุดในชีวิต ตกงานครับพ่อ เขาพูดเหมือนรายงานสภาพอากาศ ไม่ใส่อารมณ์ ไม่ใส่รายละเอียด พ่อเงียบ เงียบนาน ก่อนจะถอนหายใจยาว เข้าบ้านก่อน ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีคำซักถาม มีแค่พื้นที่เล็กๆ ที่ยังยอมรับเขาได้ บ้านไม้หลังนี้คือบ้านที่เขาโตมา บ้านที่แม่จากไปตั้งแต่เขายังเรียนมหาวิทยาลัย บ้านที่พ่ออยู่คนเดียวมาตลอดหลายปี นรินทร์วางกระเป๋า นั่งลงกับพื้นไม้เย็นๆ เขามองรอบบ้าน ผนังที่เริ่มผุ หลังคาที่รั่วบางจุด ข้าวของที่ใช้เท่าที่จำเป็น ชีวิตที่ไม่มีอะไรเกินตัว แต่ก็ไม่มีอะไรเหลือเฟือ สายวันนั้นพ่อเดินกะเผลกออกไปหน้าบ้าน หยิบจอบเก่าๆขึ้นมา พ่อจะไปดูนา พ่อพูด นรินทร์รีบลุก เดี๋ยวผมไปด้วย พ่อหันมามอง สายตาแปลกใจปนกังวล ไหวเหรอลูก เมืองกรุงมันสบายกว่านี้เยอะ คำว่าเมืองกรุงทำให้นรินทร์นึกถึงห้องเช่าแคบๆ นึกถึงสายตาของณดา นึกถึงโต๊ะอาหารที่เขาถูกเหยียบศักดิ์ศรี ผมไหวครับ เขาตอบ แต่ในใจเขาไม่แน่ใจเลย แดดสายแผดเผา เหงื่อไหลอาบหลัง มือที่เคยจับคีย์บอร์ด วันนี้ต้องจับจอบ จับเสียม นรินทร์เหนื่อย เหนื่อยมาก แต่ไม่กล้าบ่น พ่อไอเป็นระยะ หยุดพักบ่อยขึ้น นั่งหอบอยู่ใต้ต้นไม้ นรินทร์มองภาพนั้นและใจเขาก็จมลง เขาเคยคิดว่าตัวเองล้มเหลว แต่วันนี้เขาเห็นชัดว่ายังมีใครบางคนที่ล้มเหลวกว่า และยังต้องสู้ต่อไปทุกวัน ตอนเย็นเขานั่งกินข้าวกับพ่อ ข้าวสวย แกงจืดผักกาด ปลาทูทอดตัวเล็ก อาหารธรรมดาแต่ทำให้เขาน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว พ่อ นรินทร์เอ่ยขึ้น เสียงแผ่ว ถ้าผมไม่กลับมา พ่อจะอยู่ยังไง พ่อวางช้อน มองหน้าลูกชายตรงๆ พ่ออยู่ได้ พ่อพูด แต่พ่อไม่อยากให้เอ็งต้องอยู่คนเดียวในเมืองนั้น คำว่าเอ็ง คำเดิมที่แม่เคยใช้ ทำให้หัวใจเขาสั่น คืนนั้นนรินทร์นอนบนที่นอนเก่า ยุงบินวน เสียงจิ้งหรีดร้อง ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีชื่อใครขึ้นบนหน้าจอ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูรูปเก่าๆ รูปสมัยเรียน รูปที่เขากับณดายิ้มให้กัน รูปที่เขาเคยคิดว่าเป็นทั้งชีวิตของเขา เขาลบมันทั้งหมด ทีละรูป ช้าๆ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะเขาต้องรอด ก่อนหลับเขาหันมองเพดานไม้ที่มืดและเงียบ พรุ่งนี้เราจะเริ่มใหม่ เขาพูดกับตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไร ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่เขารู้แล้วว่าถ้าเขายังยืนอยู่ที่เดิม เขาจะไม่มีวันลุกขึ้นได้ และบางทีบ้านเกิดที่ไม่มีอะไรอาจเป็นที่เดียวที่เขาจะได้ทวงหัวใจของตัวเองกลับมา เช้าแรกของการเริ่มต้นใหม่ นรินทร์ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เสียงไก่ขันจากบ้านข้างๆ เสียงลมพัดยอดไม้ กลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืน ทุกอย่างเงียบแต่ไม่อึดอัด เขาลุกขึ้นต้มน้ำ ยกกาต้มน้ำร้อนมาให้พ่อ ช่วยจัดยา เช็ดเหงื่อที่ซึมตามขมับของชายชรา ไม่ต้องทำหรอกลูก เดี๋ยวพ่อทำเอง พ่อพูด ผมอยู่ครับพ่อ นรินทร์ตอบสั้นๆ แต่มั่นคง สายวันนั้นเขาอาสาไปตลาดแทนพ่อ ตลาดเช้าเล็กๆของอำเภอ ไม่คึกคัก แต่มีชีวิต เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้า เสียงหัวเราะ เสียงต่อราคา นรินทร์เดินผ่านแผงผัก แผงปลา แผงข้าวแกง จนกระทั่งหยุดอยู่หน้าแผงหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจัดผักใส่ถุง เสื้อยืดสีซีด ผ้ากันเปื้อนเก่า ใบหน้าไม่ได้สวยสะดุดตา แต่สายตาแน่วแน่ เอาอะไรดีคะพี่ เธอถามน้ำเสียงสุภาพไม่หวือหวา ผักบุ้งกะหล่ำแล้วก็เต้าหู้ครับ นรินทร์ตอบ เธอหยิบของอย่างคล่องแคล่ว ชั่งน้ำหนัก คิดเงิน 50 บาทค่ะ นรินทร์ยื่นเงินให้ มือของทั้งคู่แตะกันเพียงชั่ววินาที ไม่มีไฟฟ้าช็อต ไม่มีอะไรพิเศษ แต่เขากลับรู้สึกว่าวินาทีนั้นสบายใจ วันต่อๆมา นรินทร์เริ่มไปตลาดบ่อยขึ้น บางวันไปซื้อของ บางวันไปช่วยยกของให้แม่ค้า บางวันแค่นั่งกินข้าวเช้าเงียบๆ หญิงสาวที่แผงผักคนนั้น ชื่อพลอย อายุ 28 อยู่กับพ่อที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ พ่อทำงานไม่ไหวแล้ว เธอเล่าน้ำเสียงเรียบ เหมือนเป็นเรื่องปกติของชีวิต เราเลยต้องทำแทน ไม่มีคำบ่น ไม่มีคำโทษใคร นรินทร์ฟัง เงียบๆ เขาไม่เล่าเรื่องตัวเอง ไม่เล่าเรื่องณดา ไม่เล่าเรื่องการถูกหักหลัง เขาแค่ฟังและรู้สึกว่านี่คือการสนทนาที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร บ่ายวันหนึ่ง พ่อของพลอยล้มลงที่หน้าบ้าน นรินทร์อยู่ตรงนั้นพอดี เขารีบช่วยพยุง เรียกรถ พาไปโรงพยาบาลอำเภอ พลอยนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน มือสั่น แต่พยายามไม่ร้องไห้ ขอบคุณนะคะ เธอพูดเสียงแผ่ว ไม่เป็นไรครับ นรินทร์ตอบแล้วนั่งลงข้างๆ ทั้งคู่ไม่พูดอะไรอีก แต่ความเงียบนั้นไม่อึดอัด จากวันนั้นนรินทร์เริ่มช่วยพลอยมากขึ้น ช่วยขนผัก ช่วยส่งของ ช่วยดูพ่อของเธอเป็นบางวัน เขาไม่เคยสัญญา ไม่เคยพูดคำหวาน ไม่เคยทำให้เธอรู้สึกว่าเขามาช่วยเพราะหวังอะไร เขาแค่อยู่เหมือนที่ใครบางคนไม่เคยอยู่กับเขาในวันที่ล้ม คืนหนึ่งหลังจากพ่อของพลอยอาการดีขึ้น ทั้งคู่นั่งอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็ก ลมพัดเย็น ดาวเต็มฟ้า พี่นรินทร์เคยมีแฟนใช่ไหม พลอยถาม ไม่จ้อง ไม่คาดคั้น นรินทร์พยักหน้า เคย เลิกกันแล้ว ครับ พลอยไม่ถามต่อ ไม่ถามเหตุผล ไม่ถามว่าใครผิด เธอพูด เธอพูดเพียงว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เนอะ ประโยคนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้นรินทร์รู้สึกเหมือนมีใครเข้าใจโดยไม่ต้องรู้เรื่องทั้งหมด วันเวลาผ่านไปนรินทร์เริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นเริ่มหัวเราะเริ่มตื่นมาโดยไม่รู้สึกหนักอกเขายังไม่มีงานยังไม่มีเงินมากยังไม่มีอนาคตที่ชัดเจนแต่เขามีพื้นที่ที่ไม่ถูกตัดสินมีคนที่ไม่เปรียบเทียบเขากับใครไม่วัดค่าจากตำแหน่งไม่ถามว่าเขาไปถึงไหนแล้วคืนหนึ่งเขากลับถึงบ้านพ่อหลับแล้วบ้านเงียบโทรศัพท์ในมือสั่นขึ้นชื่อที่ไม่ได้เห็นมานานณดานรินทร์มองหน้าจออยู่นานนานพอจะรู้ว่าหัวใจเขาไม่เต้นแรงเหมือนเดิมแล้วเขาไม่รับไม่กดตัดเขาวางโทรศัพท์ลงหันมองความมืดรอบตัวที่ไม่ทำให้เขากลัวอีกต่อไปเพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงอาจไม่ใช่คนที่สัญญาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่คือคนที่ไม่ทิ้งเราไว้ข้างหลังในวันที่เราไม่มีอะไรเลย โทรศัพท์ของนรินทร์สั่นอยู่อีกหลายครั้งในคืนนั้น ชื่อเดิม ชื่อที่เคยทำให้หัวใจเขาสั่น แต่วันนี้มันเงียบงันในความรู้สึก เขาไม่รับ ไม่ปิดเครื่อง ไม่หนี เขาแค่ไม่จำเป็นต้องตอบ เช้าวันถัดมา นรินทร์ตื่นขึ้นมาพร้อมแสงแดดอ่อนๆ เสียงไก่ขัน เสียงพ่อไอเบาๆจากในห้อง ชีวิตเรียบง่ายแต่จริง เขาลุกไปต้มน้ำจัดยาให้พ่อ ทำกับข้าวง่ายๆที่เรียนรู้จากพลอย พ่อยิ้ม ยิ้มแบบที่เขาไม่ได้เห็นมานาน เอ็งดูสบายดีขึ้นนะ พ่อพูด นรินทร์พยักหน้า ผมก็รู้สึกแบบนั้นครับ สายวันนั้นเขาไปตลาด ช่วยพลอยขนผักเหมือนทุกวัน พลอยมองเขาเหมือนรับรู้บางอย่างแต่ไม่ถาม วันนี้พ่ออาการดีขึ้น เธอพูด หมอบอกว่าถ้าดูแลดีๆ ก็อยู่ได้อีกนาน นรินทร์ยิ้ม ดีแล้วครับ เขาไม่ได้พูดว่าดีใจ แต่แววตาของเขาบอกทุกอย่าง บ่ายวันเดียวกัน รถเก๋งคันหนึ่งจอดหน้าบ้านไม้ของนรินทร์ เสียงเครื่องยนต์ที่ไม่คุ้นทำให้เขาหันไปมอง ณดาลงจากรถ แต่งตัวดี ดูสวย ดูมั่นใจ เหมือนผู้หญิงที่ไปได้สวยในชีวิต เธอมองบ้านไม้ มองทุ่งนา มองสภาพชีวิตที่ไม่เคยอยู่ในแผนของเธอ นรินทร์เดินออกมา ไม่ตกใจ ไม่ดีใจ ไม่เจ็บ ดา เขาเรียก น้ำเสียงเรียบ ณดากลืนน้ำลาย เรามาคุยกันได้ไหม ทั้งคู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบ้าน ลมพัดเบาๆ ไม่มีบรรยากาศตึงเครียด ไม่มีดราม่า ณดาเป็นฝ่ายพูดก่อน เราขอโทษนะ เสียงเธอสั่น ตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องเลือกสิ่งที่มั่นคง นรินทร์ฟัง ไม่ขัด ไม่โต้ เรากลัว เธอพูดต่อ กลัวชีวิตจะถอยหลัง กลัวต้องเริ่มใหม่ เขาพยักหน้าเข้าใจจริงๆ แล้ววันนี้ล่ะ เขาถาม ไม่ได้ประชด แค่ถาม นาดาหลบตา เราพลาด ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ดา นรินทร์พูด เราขอบคุณนะสำหรับทุกปีที่ผ่านมา นาดาเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอ แต่เราไม่โกรธแล้ว เขาพูดต่อ และเราไม่อยากกลับไป คำว่าไม่อยากไม่ใช่ไม่รัก แต่ชัดเจนกว่านั้น นาดานิ่งเหมือนเพิ่งเข้าใจว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายคนเดิมอีกแล้ว เรามีใครใหม่แล้วใช่ไหม เธอถาม เสียงเบา นรินทร์ส่ายหน้า เราไม่ได้คบใคร เขาหยุดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ แต่เราเจอคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า นาดาหลับตาน้ำตาไหลเงียบๆ เราดีใจนะ เธอพูด ทั้งที่ชัดเจนว่าเจ็บ นรินทร์ยิ้ม ยิ้มจริงๆเป็นครั้งแรกในบทสนทนานี้ นาดาขึ้นรถขับออกไป ไม่มีการหันกลับมา นรินทร์ยืนมองจนรถลับตา ในอกโล่ง ไม่ใช่ว่างเปล่า แต่โล่งแบบคนที่วางของหนักลงได้เสียที เย็นวันนั้นเขาไปช่วยพลอยปิดร้าน พลอยมองหน้าเขาเหมือนรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถาม นรินทร์ยิ้ม ส่ายหน้า ไม่ครับ แค่ปิดบทหนึ่งของชีวิต พลอยไม่ถามต่อ เธอเพียงยื่นขวดน้ำให้ งั้นก็เริ่มบทใหม่ได้แล้วค่ะ คำพูดธรรมดาแต่ทำให้หัวใจเขาอุ่นขึ้นอย่างประหลาด คืนเดียวกัน นรินทร์นั่งอยู่หน้าบ้าน มองดาว พ่อหลับแล้ว พลอยนั่งอยู่ข้างๆ ไม่มีคำสัญญา ไม่มีการจับมือหวานซึ้ง แค่การนั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบที่ไม่อึดอัด พี่นรินทร์ พลอยพูด ชีวิตพี่มันไม่ง่ายใช่ไหม เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ง่ายเลย แต่พี่ก็ยังยืนอยู่ เธอพูด นรินทร์หันไปมอง แววตาเธอจริงใจ ไม่คาดหวัง ไม่ตัดสิน เพราะมีที่ให้ยืนครับ เขาตอบ คืนนั้น นรินทร์รู้แล้วว่าเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องกลัวการล้ม เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เลือกเราในวันที่เราดีที่สุด แต่คือคนที่ไม่ทิ้งเราในวันที่เราแทบไม่เหลืออะไรเลย และจากนี้ไปไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปทางไหน เขาจะเดินไปโดยไม่ทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ข้างหลังอีก